สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายพินจะพามาดู บอนสีอีกตัวหนึ่งที่สวยงามไม่แพ้บอนราคาแพงนะบอนบ้านจ้ะ เจ้ากรุงไกเซอร์หรือว่าบางบางที่บ้านแถวบ้านยายพินเขาเรียกพญาเสือโคร่งนะจ๊ะ อันนี้คือเจ้ากรุงไกเซอร์จ้ะ ถามว่ายายพินทำไมเอาเจ้ากรุงไกเซอร์มาแนะนำ ยายพินจะบอกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยเป็นบอนโบราณจ้ะสมัยก่อนมีเจ้ากรุงไซเกอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้ากรุงอังวะ เจ้ากรุงลงกา มีหลายเจ้ากรุงจ้ะ ยายพินก็ไม่รู้ว่าตำรามาจากไหนนี่คือบอนหัวใหญ่นะ เขาก็เลยออกดอกออกอะไรมา ช่วงนี้ตรงกับเดือน วันนี้วันที่สองเมษาเนาะตรงกับวันที่สองเมษาอากาศมันร้อนแรงมากเลย ยายพินอยากจะบอกเพื่อนๆว่าการเลี้ยงบอนหน้านี้เลี้ยงตู้กับเลี้ยงข้างนอกอันไหนดีกว่ากันหน้าหนาร้อนอะ เลี้ยงตู้กับเลี้ยงข้างนอกอันไหนดีกว่ากันอันนี้เป็นบอนที่ว่ายายพินผ่าหัวตัดหัวแล้วมันคือโจมเนาะ หัวหัวจอมอ่ะจ้ะ นี่เมื่อวานเนี้ย ยายพินลืมมาเปิดตู้ให้ระบายความร้อนจ้ะเนี่ยไหม้หมดเลยใบไหม้หมดเลยบอน อันนี้ชายชนยายพินบอนที่อยู่ในตู้อ่ะจ้ะ กลางวันเนี่ยเราจะต้องมาเปิดให้ระบายความร้อนอยู่ออกนะจ๊ะถ้าเกิดเราไม่เปิดนะจ๊ะน้ำมันร้อนจัดแล้วใบบอนมันจะไหม้เนี่ยจ้ะ แห้งกรอบเลย อย่างกระบอนอบแห้งเลยเนี่ยจ้ะ เสียของเลยเนี่ยเด็ดใบทิ้งเลยจ้ะไม่ต้องไปเป็นกังวล เด็ดทิ้งเลย เพราะว่าถ้ายิ่งยิ่งกังวลเรายิ่งสงสารแล้วก็ยิ่งเสียของจ้ะ ก็จะพาเป็นเชื้อโรคนะจ๊ะ น่าเสียดายมากเลยจ้ะเมื่อวานเนี้ย ยายพินลืมมาเปิดระบายความร้อนตู้บอนน่ะถ้าเกิดมันอยู่ในแดด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเราไม่เปิดระบายความร้อนนะจ๊ะถ้าเราไม่เปิดระบายความร้อนไหม้จ้ะใบไหม้หมดเลย และนี่ตู้บอนยายพินน้ำมันไม่เยอะเลยไงยายพินใส่แค่ฉะแฉะฉะแฉะ เปียกบ้างไม่เปียกบ้างจ้ะ ก็เลยทำให้บอนใบไหม้สลายต้นเลยเนาะ แต่ถ้าบอนอยู่ข้างนอก ใบไม่ไหม้นะจ๊ะเนี่ยเนี่ยอีต้นเนี้ยเนี่ยอยู่ข้างนอกเลยจ้ะ เนี่ย เขาปรับสภาพได้จ้ะ อ่าถ้าบอนอยู่ข้างนอกกลางแจ้งเนี่ย เราไม่ต้องไปเปิดไปปิดไปปิดไปเปิดจ้ะหน้าร้อนเขาอยู่ได้เขาบอกตู้บอนน่ะต้องไม่เกินสามสิบเจ็ดองศาจ้ะ ผู้รู้ที่ให้บอนยายพินมาให้ตู้บอนยายพินมาเขาบอกเขาบอกว่าถ้าหน้าร้อนเราต้องมาเปิด เปิดผ้าเพื่อให้ระบายลมจ้ะ ไหม้หมดเลยใบไหม้หมดเลยบอนยายพินเมื่อวานเนี่ยใบสวยๆไหม้สลายต้นเลยจ้ะ และนี้ที่ยายพินมาบอกเลยคือว่าดอกบอนช่วงเนี้ย เกสรตัวผู้เนี่ยจ้ะต้นใหญ่ๆเนี่ยเกสรไม่มีเลยนะเกสรฝ่อหมดเลยนะเนี่ยดอกเขาบานแล้วแต่เกสรฝ่อหมดเลยจ้ะ นี่ยายพินมีเกสรตัวผู้เหลืออยู่หน่อยยายพินก็มาป้ายป้ายไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะก็ป้ายไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่าดอกมันไม่สมบูรณ์จ้ะ อากาศมันร้อนจัด ไม่ไม่ใช่แต่ว่า บอนนะสมัยก่อนยายพินเคยทำนาไม่สมัยก่อนหรอกสมัยปัจจุบันนี่แหละ กระทิงแดง แตกเก็บก่อน ลูกยายพินถอยรถทับขวดกระทิงแดงแตก แล้วตอนนี้ สมัยที่ยายพินทำนาปังอ่ะ ถ้า ถ้าเราหว่านข้าวประมาณเดือนเดือนได้เนี่ยเดือนธันวา ประมาณเดือนธันวาปลายเดือนธันวาข้าวมันจะท้องแล้วมันจะออกช่วงเนี้ย ต้นเดือนไอ้ต้นเดือนธันวาสิต้นเดือนธันวาข้าวมันจะออกช่วงเนี้ยนะ แล้วช่วงตากเกสรน่ะถ้าตากเกสรประมาณช่วงอากาศร้อนจัดเนี่ยเดือนเมษาเนี่ย ข้าวจะแท้งจ้ะจะเป็นข้าวลีบเยอะกว่าข้าวดีจ้ะ แถวแถวบ้านยายพินเขาเรียกว่าเกสรมันแห้งจ้ะมันร้อนจัดเกสรมันไม่มีอะจ้ะ เม็ดข้าวนะบานจริงแต่เกสรข้าวมันจะไม่มีจ้ะต้องฉีดซิงค์ปรับสภาพอากาศเออว่าแล้วเดี๋ยวยายพินต้องไปซื้อซิงค์มาฉีดพรุ่งนี้ อากาศร้อนจัดหนาวจัดฉีดซิงค์แล้วต้นไม้มันจะปรับสภาพอากาศได้จ้ะพอเลิกหนาวยายพินก็เลิกฉีดเลยจ้ะ เนาะ เออนึกได้นึกได้นะยายพินลืมบางทีคนเราอ่ะมันก็ลืม ทำงานเยอะไปหลายอย่างมันก็เราก็ทำให้เราสับสนหลงเนาะ นี่บอนที่ยายพินจะมาแนะนำเลยคือเนี่ย เจ้ากรุงลงกาจ้ะบอนไทยบอนบ้านๆจ้ะราคาไม่แพงจ้ะ เนี่ยเขามีติดบ้านกันไว้ทางนั้นเนี่ยถ้าเวลางามเขาสูงใหญ่กว่านี้อีกเท่าตัวนะจ๊ะ หามาปลูกได้จ้ะ เดี๋ยวยายพินพาไปดูบอนที่ว่าเมื่อวานยายพินลืมปิดเนี่ยลืมเปิดไม่ใช่ลืมปิด ใบไหม้หมดเลยเนี่ย อืมเดี๋ยวยายพินขอเก็บก่อนเนาะ ไป น้องชายของพี่ เข้าไปอยู่ในตู้นะลูกนะเพราะเขายังไม่แข็งแรงเท่าที่ควรจ้ะ ยายพินไปธุระกับลูกก่อนเนาะยังไงยายพินก็ฝากคลิป นี้ให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันด้วยเนาะ นะจ๊ะ ยายพินมีคนให้ยายพินไปเอาบอนจ้ะเดี๋ยวยายพินไปเอาบอนใหม่ก่อนเนาะ แค่นี้นะจ๊ะ